ที่เราพบที่เราได้พบ เธอ หัวใจฉันมันก็เพ้อ <laughs> ฉันไม่รู้อะไรออกมาไม่รู้ ไปเซ่13มาถึงเนี้ย ทุกครั้งที่เราพบที่เราได้พบเธอ หัวใจฉันมันก็เพ้อ <laughs> ให้ดูขนม ขนมมาขนมมา ตัวของหนักนะคะมันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แบบว่า แบบไอ้สวยอ่ะ แบบ มาอะไรเราเล็บอะไรอย่างเงี้ย ประมาณแบบ แล้วจะนั่งถึง เธอ <laughs> มีใครไม่เคยยกของหนักบ้างเนี่ย เกิดมาทั้งชีวิตเลยเนี่ย นะ พวกไว้เล็บอะเดี๋ยวทำงานเบาเหรอ แบกของไม่ได้ไงถ้าไว้เล็บยาวอ่ะ มันต้องจับเพราะว่าต้องกลัวของแม่ แม่บอกมา เดี๋ยวเขาแบบ พรุ่งนี้ไหว้บะจ่าง ป้าเจ้าบอกเรา5 บาทนะ รีวิวสินค้ากัน ขนมที่แบบ กินมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละเราชอบพอตอนเช้าใช่ป่ะ ขนาดเรามีหุ่นที่เป็นรูปภาษาเลยนะ เราจะวิ่งไปที่หน้าวิ่งนั่นนะ เราจะวิ่งไปที่หน้าเดอะมอลล์ แล้วก็ซื้อแซนด์วิชกินตอนเช้า แล้วก็จะแบบ เอาไปด้วยอีกอันหนึ่งให้บีกิน อารมณ์ประมาณว่าอยู่ในห้องใช่ปะ สมัยก่อน แล้วทีนี้ first love first love <laughs> แล้วแบบว่า ต้อง first kiss <laughs> ว่านั่งใช่ปะ เห็นแบบพี่บีเขาบอกว่า อะไรอะเราอะไอกลุ่มมันก็หลายคนใช่ปะหมายถึงว่าเพื่อนกันอะไรเงี้ยใหม่มันเป็นแบบเด็กเรียนใหม่อะไรเงี้ย มันก็แย่งแบบเอาของเราไปกินอะไรเงี้ยแต่เราเอาให้บีกินเข้าใจปะ เราอะจงใจให้ผู้ชายกินไม่ได้ให้ผู้หญิงกินนะ <laughs> บอกว่า น่าเกลียดอ่ะ ใช่ แย่ให้หูเราไป มันได้ยังไงคงเขารักกัน <laughs> บอกว่ามีครั้งนึงจำได้ว่า ไปเที่ยวบางแสนมั้งแล้วเอากะละแมมา ไอ้ฉันเขาก็นั่งกินเขาไปแล้วก็เฮ้ย อันนี้ไม่ปกติแหละ <laughs> ไม่ปกติแล้ว พอนั่งกินเอ้าเราก็มองตาเราทำไมวะแล้วเราก็แบบ หรือว่า เอ้ยไม่รู้ด้วยความแบบว่า ไม่รู้อะ <laughs> มันไม่เข้าใจใช่ปะ ไม่เข้าใจอะไร ไม่เข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่นะ <laughs>